สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ Watchwhy Channel วันนี้กลับมาอีกครั้งกับช่วง
ไม่ใช่ติ่งเช็คอินได้เปล่า
ไม่ไม่ใช่ติ่งวันนี้นะคะ กลับมาอีกครั้งกับน้องๆวง
Stray Kids
ถูกต้องทุกคนขอพูดก่อนเลยนะว่า ในช่วงส่งท้ายปีแล้วก็ปีใหม่เนี่ยน้องปล่อยคอนเทนต์มาจุก
อืม
รัวมาก
จุก รัวรัวๆมาก
ใจไม่ไหว
ทุกคน
ใช่แม่
ใช่ และนี่ก็วันนี้เนี่ยเราก็จะทำเพลงที่ค้างเอาไว้ตั้งแต่ช่วงคริสต์มาส
ค่ะ
ครับ
ใช่นะคะก็คือชื่อว่าเพลง Place
Bo แต่ยังไม่รู้นะว่าแปลว่าอะไร
ใช่ เป็นเป็นแบบ special video นะคะหนึ่งเพลงและปีใหม่แล้วเนี่ย
ก็ต้องมี
ก็ต้องมีแถมอีกแถมอีกหนึ่งอัน
ของแถมนะ
ซึ่งน้องเนี่ยปล่อยมาวันที่ สามสิบเอ็ดเออเป็นของขวัญวันปีใหม่ให้กับ Stay
คือ
เป็น special video เหมือนชื่อว่า Love Stay
โอ้ยยังไม่ได้ฟังเลยอ่ะ
อ่าเราก็ทำสองเพลงจุกๆต่อเนื่องกันไปเลยนะคะ
ครับ
แต่ว่า
แต่ว่าอย่าลืมไปตามดูเต็มๆได้ใน
Facebook
นะครับผมและก่อนจะไปดูก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe
subscribe นะครับ
กดกระดิ่งกิ๊งๆให้เราทั้ง
ถูกต้อง
สามช่องทางด้วยนะครับผม จบไปแล้วทุกคนครับ
จบไปแล้วค่ะทุกคน
อย่าลืมอย่าลืมตามไปดูเต็มๆได้ใน Facebook นะครับ
นะ
กูไม่น่าเอาความหมายเลยนะก็
เออใช่
โอ้ยทุกคนอ่ะ เอาเอามา
เอาเพลงนี้ก่อน
เอาเพลงนี้ก่อนดีกว่า
เอาเพลงนี้ก่อน
เพลงนี้ก่อนเพราะว่าอารมณ์มันยังคุกรุ่นอยู่
อารมณ์กำลังคุกรุ่นอยู่
ทุกคนโอ้ยจะร้องไห้
จริงกูขนาดขนาดจะไม่ได้ตามแบบ
เยอะเนอะ
เท่าเต้ยนะ
เออ
แต่คือแบบก็เห็นแบบ
เนื้อเนื้อเพลงแบบ
เนื้อเพลงแล้วแบบแล้วเห็นแบบตั้งแต่วันที่กอยเมนูที่รู้จักเพลงแรกสำหรับเพลงน้องอะ
แรกๆ
ใช่
เพลงแรกแล้วค่อยมาตามเพลงที่น้องเดย์วันที่เดย์อะไรเงี้ยแบบ เออ น้องก็เป็นคนแบบ
ทางเนาะ
น้องเป็นวงที่เก่งมาก อันเนี้ยพูดแบบพูดได้เต็มปากแบบไปไหนมาไหนก็คือนี่จะแนะนำวงนี้ถ้าเกิดวงใหม่ใครไม่รู้จักแบบ
ใช่
เออไปถามว่าพี่แบบเพลงเกาหลีใครเพลงอื่นบ้างแนะนำบ้างนี่จะเลิกพูด Stray Kids แบบ เป็นเพลงต้นๆเหมือนกันนะเพราะรู้สึกว่าเพลงคือแบบถ้าเทคนิคเรื่องแบบทุกๆอย่างอะเทคนิคการร้องเทคนิคการเต้น perf ทุกอย่างคือน้องเต็มที่หมด
จริง
และ reference เราใช้ reference ในการแต่งหน้าบ่อยมากกับ Stray Kids อันนี้พูดตรงๆเลยแบบ อย่างตอนนี้เราทำร้านไอคอนเนี่ย
อืม
เราใช้ ref Stray Kids บ่อยมากในการทำแบบแต่งหน้าแบบในในตอนที่ตอนน้องทำ perf ของร้านไอคอนอ่ะเพราะว่าเรารู้สึกว่า Stray Kids เป็นวงที่สุดแทบทุกทางเลยจริงๆแบบ
จริง
makeup อะ แต่งจะเท่า aespa แล้วอะ พูดตรงๆแบบ
ใช่แต่เขา
เป็นคนแต่งหน้าเข้มมาก
เข้มมากเลยนะ
แต่งหน้าเข้มมาก แต่ไม่รู้สึกเลยที่รู้สึกว่ามันทำไมต้องแต่งเข้มขนาดนั้นอะเรารู้สึกถึงความชอบแบบมันดูสุดมาก แล้วมันดูเหมาะกับน้องแทบทุกคน character น้องมันชัดเจนอะกับการแต่งหน้าอะไรแบบเนี้ยเรารู้สึกว่ามันดูสนุกมากแล้วทำให้เรารู้สึกว่าชอบมากรู้สึกว่าผู้ชายมันก็สามารถแต่งหน้าได้อะแต่งหน้าได้จริง ๆ แล้วคือจะ paint อะไรแล้วแต่จะติดเพชรจะใส่ headband ที่เป็นเพชรฮยอนจินอย่างเงี้ยแตกแตนขนาดไหนก็เต็มที่อ่ะแล้วแบบเราเชื่อว่าเขาทำเต็มที่เพราะว่าเขาเขารอแบบแฟนคลับเขาอยู่แล้วอะแฟนคลับเขาแบบเขามีแล้วแบบรอคอยแล้วอยากเห็นลุคใหม่ๆเสมอเรารู้สึกว่าแฟนคลับ ถ้าเกิดเป็นคนที่เป็นแฟนคลับ Stray Kids จริงๆ น่าจะชอบอะไรแบบนี้ซะด้วยซ้ำอ่ะชอบที่จะเห็นน้องในลุคต่างๆ ที่มันไม่เหมือนใครที่มันแปลกใหม่ที่มันรู้สึกเป็น challenge กับตัววงของน้องเองเนี่ยเรารู้สึกภูมิใจแทนแฟนคลับนะที่บอกว่า เออเหมือนแบบ
คือเขาตั้งใจทำผลงานออกมาให้กับแฟนคลับ
เขาตั้งใจมากๆจริงๆแล้วแบบ แล้วเพลงนะ เราชอบเพลง Christmas Eve เขามาก
Christmas Evil นะ
ใช่ Evil ไม่ใช่ Evil
Winter Fall Winter Fall
ไม่ Christmas Evil
อ่าคืออ่า
ที่เป็นแบบแรปที่เป็นแรปหนักๆอ่ะ
อ่าอ่า
Jingle Bell Jingle Bell Jingle Bell อันนั้นเราชอบมากแล้วก็
อ่า
twenty-four to twenty-five
อ่า
ที่เราแชร์แล้วเต้ยด่าเลยปะ
เออจำได้
คือวันแรกที่ออกมาเราไม่รู้ว่า คือแชร์เลยชอบมากเพลงอะไรวะทำไมเพราะขนาดเนี้ย twenty-four to twenty-five แบบ
ก็บอกว่าคือคือคือตอนแรกก็จะว่าจะจะกลั้นมาทำ react ไว้ไม่กั้น
กูไม่รู้กูไม่รู้ก็ก็อีเต้ยมาพิมพ์มาด่าปะกูจะเก็บไว้ฟัง
เออ
กูกูไม่รู้ว่ากูแชร์ไปแล้ว
ก็คือทุกคนนึกออกไหมคือเรา
มันเพราะมาก
คือเราก็เล่น ไอ จี ไปแล้ว แล้วพอเลื่อนไปเจอ story ไว้ เพลงดังก็ตกใจ เพราะว่าคือคือตอนตอน stream อะ stream แบบแบบไม่ฟังเสียงไงนึกออกไหมก็คือจะมาฟัง ครับไว้ก็คือชอบมาก
ครบแล้ว
ปิดไม่ทันเลย
คือชอบมากชอบทุกอย่างเลยแล้วรู้สึกว่าปีนี้ว่า Stray Kids ก็คือเป็นปีที่เต็มที่เหมือนกัน
คอนเทนต์เยอะมากนะตั้งแต่
อืม
ตั้งแต่ต้นปีจนถึงแบบปลายปีก็ยังมีแบบอะไรให้ Stay แบบไม่เหงาเลยเนาะ
ใช่
ถึงจะมีเรื่องเล่าต่างๆอะเนาะแบบอย่างแบบอย่างตอนฮยอนจินเนี่ยแต่ก็ไม่เป็นไรสำหรับเราเรารู้สึกว่า
ผ่านกันมาได้เนาะ
ผ่านมาได้แล้วคือเขาเขาอดทนมาแบบเออ
ทุกคนทุกคนก็รออยู่นะ
ใช่ รอวันที่เขาจะฉายแสงให้มันปังกว่าอีกค่ะ
นี่ก็ เชื่อว่าเชื่อว่า ปี สองพันยี่สิบสอง เนี่ย น่าจะมีอะไรให้เราแบบว่าตื่นตาตื่นใจอีกแน่นอนเลยทุกคน
เนอะ
ทีเนี้ยมาถึงเพลงเนี้ยเพลงเพลง Love Stay อะตอนที่เรา นั่งฟังอะแล้วเราแล้วเราอ่านซับไทยด้วยอะรู้สึกว่าเออขอบคุณ Stray Kids มากๆเลยที่ที่ทุกคนเต็มที่ทุกๆคนเหนื่อยกับการทำงาน แต่ว่าสิ่งที่เขาเต็มที่และสิ่งที่เขาเหนื่อยอะมันส่งมันมันแสดงออกมาได้อย่างชัดเจนว่าเขาอะตั้งใจทำจริง ๆ เพื่อให้แฟนๆ ให้กับ Stay ทุกคนมีความสุขอะแล้ว Stay อย่างเราอะก็มีความสุขที่เราที่เราได้เห็นเขา เห็นถึงทุกๆผลงานของเขาอะคือมันออกมา จากความตั้งใจจริงๆทุกคนและเราอ่ะก็ไม่เคยผิดหวังกับผลงานของ
อือหือ
Stray Kids เลยเราขอบคุณเขาเราเราอยากจะขอบคุณเขามากกว่าว่าเขาอะทำให้เรารู้สึกว่าเรามีความสุขทุกครั้งอะแล้วก็แล้วแล้วเวลาที่แบบเหมือนแบบเราเหนื่อยเราเครียดเราไม่มีแรงไม่มีพลังอะการที่ได้มาฟัง
มีแรงมีพลังเนาะ
Stray Kids อะแล้วเรารู้สึกว่าเอ้ยเราเราเออมันมันได้ชาร์จแบตมันมีพลังในการที่จะออกไปทำงานออกไปใช้ชีวิตต่างๆอะไรอย่างเงี้ยทุก
เหมือนได้ชาร์จแบตเนาะ เจออุปสรรค ต่าง
อืม
คนอันนี้อันนี้บอกเลยนะแบบอันนี้แบบเวลาแบบรถติดอย่างเงี้ยฉันฉันชอบเปิดเพลง Stray Kids เหมือนกันนะ
ๆเออเออเออนึกออก
Thunder Rush อย่างเงี้ยแล้วก็แบบจูริกุ้มอย่างเงี้ยเต้นอยู่บนรถตอนไฟติดรถติดไฟแดง
ใช่เพลงมันเพลงเพลงแบบเพลงเขาเพลงปลุกใจอยู่นะแบบเพลงแบบ
นี่ชอบสกา ปีนี้
อืม
เขาเรียกว่าไง lift lift it up นิดนึงอะไรเงี้ยมันเลย
อืม
ใช
ทำให้แบบวัน่แย่ๆของเราแบบดีขึ้นมาได้
จริงข้อแบบเพลงมาดีด้วยแหละอย่างเรา
ใช่
อืม
ชอบเราชอบสกา
เออ
เราชอบมาก
อ๋อเออเออเพลงนั้น
เพลงเพลงเพลง
สกาคือชอบ
เพราะ
ญี่ปุ่น
มากแล้วพอมาเป็นคริสต์มาสอะตอนเนี้ยคือ move on ไม่ได้จริงๆพูดตรงๆเลยแบบ
เออ
อัลบั้มคริสต์มาสของของ Stray Kids อะ
อ๋อเซตเซตคริสต์มาสใช่ไหม
ชอบหมดเลยจริงๆอี Winter ก็พอ
Winterfall ใช่
ก็พอแบบหลายๆเพลงเลยแล้วรู้สึกว่า
อืม
Stray Kids มามากแบบมาจริงๆอ่ะทำทำให้เราเซอร์ไพรส์หลายๆครั้งแบบตอนแรกอ่ะเรารู้สึกว่าวงนี้เป็นวงที่ฟังไม่บ่อยแน่ๆเลยอ่ะเพราะว่าเพลงหนัก
อืม
เพลงหนัก
เพลงหนักเพลงหนัก
ก็ยังเคยบอกเต้ยเลยว่าเออมึงเพลงหนักมากเลยเราชอบ Curve น้องนะชอบหมดเลยแต่ว่าเพลงหนักไปหน่อยอ่ะแบบมันแบบ
แต่พอ
ฟังได้ไม่บ่อยอ่ะแต่พอมาฟัง
แต่จริงๆแล้วอะฟังได้เรื่อยๆเลย
จริงๆฟังมาได้เรื่อยๆใช่
พอมาฟังเพลงอื่นที่น้องมีอ่ะเฮ้ยมันพอนะเว้ยมันว้าวมากแล้วแบบน้องเก่งมาก
แล้วน้องทำกันเอง
อืม
ใช่แล้วยิ่งเต้ยอะตอนนั้นที่เต้ยเอานี่มาให้ให้ฟังอะไอ้ที่มันเป็น first first take ป่ะ
เอา first take
รายการ first take อะ
อืมอืมอืม
ใช่
ทุกวันนี้ยังฟังอยู่ทุกวันนี้ยังขายให้คนอื่นอยู่เลยว่ามึงไปดูอันนี้ชอบรายการนี้มากน้องไปปังมากอะไรอย่างเงี้ยเออ
เห็นไหมทุกคน
กูภูมิใจมากเพราะยังมีเสื้อ
เอ
บังชาน
เออ
อมาต่อกันที่เพลงที่
เอาเพลงที่ที่
เพลงที่สอง
เพลงแรกเพลงแรก
เพลงเพลงแรกเพลงแรก
เพลงแรกเพลง
ย้อนย้อน
ก็คือ
แรก
กลับไปเพลงแรก
ก็คือเป็นเพลงที่ปล่อยมาตอนคริสต์มาส
ใช่ Praise
อืม
เนาะเอสโบน่ารักมากได้เห็นมุมสบายๆอะไรอย่างเงี้ย
Bowl
จริงแม่
ทุกคนปีเนี้ยคริสต์มาส Stray Kids ปล่อยคอนเทนต์จุกมาก
เยอะมาก
จริง
จนจนถึงขั้นทำไมคะทำข้ามปีอะ
ทำข้ามปีอะทำไม่ทันแล้วขอร้องอ่ะ
อืม
พี่บ่าวนี่
ทำข้ามปีจริงๆทุกคนน่ารักมากทุกคนน่ารักมากเลยนะทุกคนจะมีมุมสดใสมุมน่ารักคือคือด้วยความที่พอเวลาที่เป็นเป็นแบบคอนเซ็ปต์
ใช่
comeback อย่างเงี้ย
อืม
มันก็จะมีคอนเซ็ปต์ของความหนักแน่นต่างๆอะไรอย่าง
ใช่ก็ต้อง
ใช่ก็เป็นคอน
เงี้ยใช่ไหม
แบบเข้าธีมเข้าธีมนิด
เซ็ปต์คอนธีมธีมเข
เข้าธีมเขา
นึง
า
แต่พอแบบทั่วๆไปอย่างเงี้ยทุกคนเหลือ
ก็แบบสบาย
ไอ้
ทุก
สบ
จุ้มอ่ะหรือตัวเท่า
คนเหลือตัวจุ้ม
า
นี้
ตัวแค่
ย
อ่ะ
เนี้ยที่แบบ
เพลงดีมากเพลงน่ารักอ่ะชอบ
เนาะ
เพลงแบบ
อืมแล้วแบบแล้วมักเน่มักเน่ตัวน้อยของเราก็คือโดนอุ้ม
เฮ้ยสบาย โดนแกล
ไอเอ็นไอเอ็น
้ งตลอดเลยน่าร
น้องอุ้มโดนอุ้มไปเลยจ้า
เออ
ัก
พี่พี่ๆคนก็ลุมหอมแก้มอะไรเงี้ยทุกคน
เอ้ย
น้องน่ารักมากนะชอบน้องอ่ะ
ใช่พี่บังชันก็น่ารักหล่อไหม
หล่อ
ชอบมากบางครั้งทุกวันนี้ยังดูอยู่เลยอ่ะยังดูแบบ
พี่บังชาน เพื่อเก่าๆใช่ไหมอ๋อ
save แฮชแท็กอะกูกด follow hashtag เอาไว้อะ
พี่บังชา
เลิศ
follow hashtag บางชาน
โอ้ย
หล่อมาก
มันแบบ
คิดถึงทุกคน
เราว่าเขามี character ที่ชัดดีนะอย่างเพลงอันนั้นอะเพลงเป็นหนุ่มออฟฟิศที่แบบกูอยากทำงานที่บริษัทนี้อะเงิน
ใช่ใช่ เออ
จริง
เงินเดือนเก้าพันกูก็เอาตอนเนี้ย
ทุกคนสวมบทบาทได้อย่าง
เออ
จริงเป็นแม่บ้านก็กูก็ทำ
ใช่
จริงจังมาก
เออ
ยำชง
พี่ดิ
เออ
กาแฟ
พี่ดิโนเป็นไงคะ
พี่โนน่ารักอ่ะชอบเห็นเห็นเห็นแบบหน้าเขาแบบเหมือนตุ๊กตุ่นอะไรสักอย่างอ่ะเหมือนตัวหมีอ่ะ
นอนลีโน
เขาเท่เนาะ
น่ารัก ใช
ลีโนเท่
่
ลีโนจะเท่ก็เท่
จะน่า
จะน่า
จะน่ารักก็
รักก็น่า
รักก็น่า
น่ารัก
รัก
รัก
งง
คือแบบ
<laughs> ลีโนอ่ะงงอ่ะ
เฮ้ย
ทุกคนแล้วก็แบบแบบพี่พี่ชังบินพี่ชังบินแบบเท่มากเลยอะ
สบายตาสบายใจมาก พี่จะเป็นเป็นบอส
พี่ชางบินคือในนั้นอะดูน่ารักนะดูเป็นแบบ
เออ
หนุ่มแบบเป็นหัวหน้าเป็นหัวหน้าหัวหน้าออฟฟิศแบบหัวหน้าแบบ
หัวหน้างาน เออหัวหน้าออฟฟิศ
แต่ว่าอย่าให้แรป
พอแรปปุ๊บเอ้า
ไฟลุกมาก
ไฟลุก
ตายยังตายังติดตาตึงแล้วอะตอนที่แรปกับมิลลิได้อยู่เลยอะ
เออมิลเลอร์มิลเลอร์
โอ้ย
มิลเลอร์มิลเลอร์
เนาะ
on the wall อะ
โหยถ้าเกิดสถานการณ์ดีเนี่ยได้โชว์ร่วมกันแล้วเชื่อ
โอ้ยตื่นนะ
นึกออกปะ
มึง
ลองคิดดูดิจะไม่
กูว่ามิลลิร้องไห้
เออ <laughs> พี่ลีร้องไห้ก่อน
ลงกระทั่งกูด้วย
ขนาด
ใช่
ขนาดขนาดที่บางชา react
บางชานมาไลฟ์เลยยังร้องไห้เลยกูเข้าใจ
ยังร้อง
feel นะเป็นกูกูก็ร้องไห้
ชีวิตติ่ง complete อะนึกออกปะ
เออมึง มันแบบมัน
เฮ้ย
complete แค่ไหนอ่ะชีวิตอ่ะจริง
ใช่แล้วก็มาฮายอนจิน
น่ารักมาก
ผมดำคือที่สุดแล้วอะ
ที่สุดแม้จริงตอนแรกเคยจะบอกว่าอยากทำผมยาวตอนนี้กูทำไม่ได้แล้วก็ตัดผมสั้นแล้วฮยอนจินช่วย
เออ ทำไม่ได้แล้ว
เออฮยอนจิน
ฮยอนจินตัดผมสั้นตามพี่ไว้
เอ้ย
ไม่กูตัดผมตามน้อง
ฮยอนจินน่ารักมากตอนนี้แบบจุ๊บจุ๊บอย่างเงี้ย
อืม
มึงก็น่า
เราไม่ค่อยไม่ค่อยได้เห็นเขาแบบ
และผมสีเนี้ยคือกูว่าเหมาะกับน้องมาก
ใช่ฉันชอบผมสีนี้มาก
เราว่าน้องดู
ผมแบบขนาดนี้อ่ะ
ทั้งสวยและเท่อะมึง่
ใช น้องน่ารัก
จะเท่ก็เท่จะสวยก็สวยอะไรอย่างเงี้ยแบบดีชอบมาก
อื ม
อืม
เฮ้ย
น้องฮันแก้มแบบ
จุ้มมากน่ารักแบบ
แก้มจึ้งมากน่ารัก
น้องฮันเหมือนชิปมังเลยอะ
อืมเหมือนคอกนกคอกก้า
เอ้ย ใช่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 
แล้วเขาจะแบบเวลาแบบชอบเวลาเวลากินข้าวชอบแบบอมแบบ
เหมือนอมข้าวอ่ะ
เอาน่ารัก
แต่เขาเป็นคนมีแก้มอะไรแบบดูเด็กตลอดเวลาเลย
น่ารัก
ใช่
น่ารักมาก
เหมือนอมข้าวตลอดเวลา
จริง จริงฟิลิปก็คือ
มีความสุข
เสียงต่ำแบบ
โอ้ใช่ฟิลิกเสียงต่ำแบบเสียง
เสียงต่ำแล้วแบบ
เป็นคนที่มีเอกลักษณ์ทุกครั้งทุกๆครั้งเราจะพูดว่าฟิลิปเป็นคนที่มีเสียงเอกลักษณ์
ต่ำแต่แบบโหมีเสน่ห์มาก มีเสน่ห์
เป็นคนเดียวที่จำแบบอันจริง
มาก
ใช่
จำเสียงได้ว่าใครแบบรู้ว่าเสียงใครร้องอ่ะแบบนั่นแต่ติดตาตึงใจตอนไอ้นี่ด้วย
ไม่ต้องเห็นหน้าก็รู้ว่าใครร้อง
Christmas Evil อ่ะ
เออจริงก็คือ
Jingle Bell Jingle Bell
ใช่ใช่
เออ
โอ้แล้ว
ใช่เสียงน้อง
เสียงดีมากแล้วพอมันเป็นเพลงแบบ
เท่มากเนาะ
Placebo อ่ะคือเสียงนางก็ยังเป็นคนโทนต่ำแต่คือก็ยังมีความแบบ
อืม
ด้วยลุคน้องอ่ะ
สดใสอ่ะ
ใส่อ่ะแต่เสียงแบบอื
เออ
ม
แต่เท่มากเลยนะ
เออ
แต่ชอบที่เขาไม่ค่อยให้แบบคือน้องเอาเอาเสน่ห์ของน้องแต่ละคนมาใช้แต่เสียงแต่ละคน
ธรรมชาติ
ธรรมช
ไม่ได้แบบเบรก
จริง
าติ
ให้น้องแบบเหินจนแบบเส้นแบบ
ๆใช
จริง
แตกเสียงตัว่เองอ่ะชอบ
แล้วฮยอนจินคือดีฮยอนจินคือ
อืม
ยิ่งอยู่ใน TikTok คือเป็นไอ้เต้าไอ้เต้าตัวเล็กอะมึงงงอะ
อืม
คือไม่คิดว่าจะคนจะเป็นคนเสียงต่ำได้ขนาดเนี้ยเข้าใจ
ใช
ใช่
feel ปะเออน่ารักชอบมาก
่ เฮ้ย
ซึงมินก็น่ารักเสียงซึงมินไม่ต้องพูด
ซึมินด
ใช่เสียง
ถึง
ี
น่ารักจริง
แล้วตอนที่ใส่จมูกแดงน่ารัก
น่า
พี่ๆก็รักรักหนูคร
ซึ่งมีน่ารักมากทุกคนตอนนี้เราแบบซึ่งเวลาแบบเราเสพ TikTok ใช่ปะ
เจอจริง
ทุกคน TikTok เข้าไปเหมือนโดนดูดอ่ะ
มึง
เต้ยส่งเยอะ มาก
TikTok Stray Kids อ่ะ อย่าดูเพราะถ้าดูแล้วอ่ะไม่ได้ทำเหี้ยอะไรเลย
ดู
ชีวิตอะจริง ๆ มึง กูแบบไม่ได้ทำเหี้ยอะไรเลยมึงวันๆอ่ะกู save กู save กู save
กูเคยแบบว่าสองทุ่มขึ้นห้องจะไปอาบน้ำแต่ว่าตอนนั้นน่ะน้องเข้าห้องน้ำอยู่ก็ถ่าย TikTok ไปก็เอา Stray Kids มาดูทีเอาห้าทุ่มแล้ว
เออมึงมันนั่งมันนั่ง
เพลินมาก
ยิ่งใน ไอ จี แฮชแท็กแบบแฮชแท็กของ Stray Kids อ่ะกูจะขึ้นไปนั่งดูมันจะ feel เหมือน TikTok อะมึง ก็ไปดูรูปบ้าง
เออเออ
เข้าไปดูคลิปน่ารักจังเลยดูคลิปมี
ไหล ไหล
reel โอ้ยน่ารัก
ไหล
ส่งอีเต้ยกับเออน่ารักส่งอีเต้ยกับมึง
ไม่ได้ท
ไม่ได้ทำอะไรอะทุกคนเนาะและไอ้
แล้วอีคลิปซ้ำๆอ่ะก็ดูเหมือนเดิมคลิปเหมือนเดิม
คลิปเหมือนเดิม
กูงงอ่ะ วันใหม่แล้วอะเปลี่ยนแล้วสองสามวัน คลิปเดิมคลิปเหมือนเดิม
ทุกคนน่ารักมากเนาะ
จริง
ไอเอ็นก็คือน่ารักเหมือนที่พูดไปตอนนั้นนะคะ
จริง
ประทับใจสำหรับ Stray Kids เต็มอิ่มมากนะคะ
เต็มอิ่มเนอะ
ก็เดี๋ยวเรารอลุ้นกันว่า ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยวันวันเนี้ยที่เราอัดอะ
อืมวันที่หนึ่ง
คือวันคือวันที่หนึ่งทุกคนแต่ว่าเมื่อตอนเมื่อคืนตอนปีใหม่อ่ะน้องอ่ะเหมือนปล่อยเหมือนปล่อยเป็นเหมือนแบบว่าคอนเทนต์พิเศษของ Stray Kids ออกมา เพื่อบอกว่าในปีเนี้ยจะ
จะมีอะไรบ้าง
ซึ่งทุกคนดูแล้วเนี่ยมีแต่ความแตกต่างมีทั้งวาไรตี้มีทั้ง World Tour
อ่าฮะ
มีทั้ง fan meet มีทั้งเยอะมากทุกคน
อยากให้ Stray Kids มาที่ไทยเนาะ
จะมีอะไรบ้างเนาะต้องรอลุ้นกัน
ถ้า Stray Kids มาไทยกูคนหนึ่งกูจะไปซื้อบัตร
เออ
ถ้ากูได้กูจองได้คนเดียวกูก็ไปคนเดียว
อุ๊ย
จองได้สองใบกูก็จะไปสองคน
เออ
แต่ว่าไม่ใช่เต้ยไอ้รอเล่นกูขายเต้ยหมื่นหก
โอ้โหไหว
ไหวเต้ยเขากดเองก็ได้โอ้
เออ
ถ้าเกิดเต้ยกดบัตรได้สองใบให้กูใช่ปะ
กูก็หนึ่งคนกับเต้ยอีกหนึ่งคน
เออ
ไปสองคน
จะไปทุกรอบ
ไปทุกรอบ
อ๋อ
นั่นแหละทุกคนเดี๋ยวรอรอดูกันว่าในปีนี้น้องๆ Stray Kids จะมีอะไรออกมาใช่ครับผมเนาะก็ขอบคุณทุกคนที่ติดตามมาถึงตอนนี้นะคะผม
จะมีอะไรมาเซอร์ไพรส์เราเนอะ
หวังว่าทุกคนจะชอบคลิปนี้ วันนี้พวกเราทั้งสามคนขอลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าจ้า สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย